ดีทุกท่านทุกคนอ่าพบมาพอกันอีกกันอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องป้องไป กินข้าวนำกัน ทุกท่านทุกคนครับ ปุ่นหนึ่งเบอร์ ป่นปลา แกงหยังก็
แกงเหลือง
แกง แกงเหลือง ยำวุ้นเส้น แซ่บแซ่บนำกันทุกคนมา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  นี่นะนี่ หลายยายห่างนะทุกคน กินข้าวนำกันเอาเงาเลย อ่ะ สวัสดีเป็นทางการทุกคนกินข้าวนำกัน ยำวุ้นเส้นแซ่บขนาด ป่นปลา ใส่ลูกชิ้น ใส่หมูสับโอ้ย โอ้โหออกจะหยอกจะหยอก อืม นี่แหละกินข้าวว่าไม่น้ำไม่ใช่หรอกพวกนั้น มันมีน้ำทดลองข้อ เอาติดข้อ มาก มีน้ำพอกระเจียวห้อยลงเขาเนี่ยมัน เป็นคือยังบ่ บ่มันเหนียวนะทุกคน มันก็จะกินง่าย มันก็จะบ่ติดคอ มีจงกินเอากินเอาทุกคนเลย
อืม
อยากแต่คนอื่นอยากบ่ปากบ่บอกจักคำบ่ดอก แต่ปานนั้นเขาบ่ติดคอเขาข้อยกินลงคำแรกติดคอเลย
<laughs> พี่น้อง ฟังพ่อใหญ่หมื่นเว้า เขามีทักษะในการกินนะ ข้าวเที่ยงบ่ได้กินพี่น้อง เฮ็ดงานหมดมื้อ
เลยห้ามเจ้าบ่ให้กิน
อืม มันก็เทิร์นเวลา เสียเวลา
อืม เสียเวลากับโลกเพราะเจ้าหยองหยัง
อืม มันเป็นแบบ บักกะเพาะบักกะบุง
เป็นมายังบ่คือหมู่ เอาพี่น้องทุกท่านทุกคนครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องครับมา เบิ่งมาแย่งนะครับเนาะเป็นแรงเชียร์แรงใจให้คอมเมนต์ติดตามด้วยนะพี่น้องว่าเป็นอะไร ขอบคุณขอบคุณครับร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย